มึงจะจับกูจริงๆเหรอ กูเป็นทหารปกป้องแผ่นดิน
ผมก็เป็นตำรวจผมต้องดูแลสารทุกข์สุขดิบราษฎรเขา
และถ้าไม่มีทหารน่ะปกป้องแผ่นดินประชาชนจะอยู่ยังไง
อยู่คอนโดมั้งครับพี่
อืมนี่พูดกวนตีนใช่ไหม
ก็พี่พูดไม่รู้เรื่องอะ
พูดอย่างเนี้ยบุรพาขึ้นนะ
พ่อ บอย
บอย บอย คุณคุณ อ๋อไอ้บอยอุ้ยเด็กๆมึงนี่หน้าตีว่ะพอโตเป็นหนุ่มทำไมหน้ามึงออกฝรั่งเลยวะ
ผมว่าพี่เคลียร์หน้าพี่ก่อนไหมครับลูกพี่เก็บพี่มาเลี้ยงป่ะครับเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เออ
เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไง
เมื่อสมัยหนุ่มๆข้านี่หน้าออกฝรั่งเลยนะเว้ย
อืม
โอ๊ย นี่นี่พ่อเธอจริงๆเหรอ ทำไมเราจำไม่ได้เหรอ
เห็นไหมรู้จักกันรู้จักกันเอาเป็นว่ากูไม่เอาเรื่อง
ไม่ใช่แล้วครับมึงครับไม่ใช่ครับพี่ คือมึงไปยิงเขาถึงจะถักทางเนี่ยนะครับพี่เขาต้องเป็นคนไม่เอาเรื่องมึงไม่ใช่มึงไม่เอาเรื่องเขาครับพี่
เหรอ
เออ
เข้าไปเลย เข้าไป
อ่ะ
คุณตำรวจครับมาแจ้งความครับ
เออ ว่า
เพราะไอ้สองตัวเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกชายผมครับ
นานา นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ยจะไปเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไอ้สองตัวเนี่ยมันมีเรื่องกับลูกชายผมขั้นเลือดตกยางออกเลยเนี่ย
<laughs> เออลูกบุรพามันต้องรักการต่อสู้อย่างนี้สิวะ
โอ้โห มึงเป็นทหารแต่ลูกเป็นกระเทยนี่นะ
สัตว์จี้ปม มึงเห็นไหม กูอายเขาแค่ไหนอะ เอาเป็นว่ามึงกลับไปก่อนทางนี้เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
ไหวบ้ากูกลับได้ยังไงกูไม่แจ้งความเนี่ยลูกชายก็โดนรังแกเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายเนี่ย
เหรอ
อ้าว
อะไรอีกอะ
ท่านครับผมจะกลับได้กี่โมงครับ
อืม เฮ้ยมึงนี่มั่วมากเลยนะ
คุณตำรวจคะเราตกลงต้องทำยังไงบ้างอะคะ
งั้นงั้นผมไม่เอาเรื่องนะครับ
วะหลุดไปหนึ่งเปาะ
เฮ้ยไม่ใช่ เป็นคดีอาญาคืออย่างนี้นะครับค่าปรับค่าประกันรวมกันเนี่ยประมาณ สามหมื่น บาทถ้าไม่มีเงินก็นอนคุกแค่นี้ครับ